คุณเคยไหมครับ เล่นเกมแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นเกม แต่เหมือนกำลังดูหนังอยู่ตรงหน้า หนังที่คุณเป็นคนแสดงเอง ทุกจังหวะการต่อสู้ ทุกบทสนทนา ทุกหยดน้ำตา และทุกเสียงหัวใจ มันถูกถ่ายทอดออกมาเหมือนหนังฟอร์มยักษ์ที่เราได้มีส่วนร่วมจริงๆ ตั้งแต่ตำนานซามูไรที่งดงามและโหดร้าย ไปจนถึงโลกไซไฟสุดล้ำที่เต็มไปด้วยความหวังและความสูญเสีย วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ 23 เกมที่เหมือนดูหนังที่สุด เกมที่ภาพสวย เนื้อเรื่องลึก ดนตรีขลัง และอารมณ์เข้มข้นจนคุณเกือบลืมหายใจ และสวัสดีครับ นี่คือ WonTer ไปรับชมกันได้เลย Uncharted สี่ A Thief's End ตำนานนักล่าสมบัตินาธานเดรกกลับมาอีกครั้งในบทสุดท้ายของชีวิต หลังพยายามวางมือจากการผจญภัย แต่โชคชะตากลับไม่ปล่อยให้เขาได้พัก ครั้งนี้คือการออกล่าขุมทรัพย์ที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งที่เขารัก ทั้งอดีตที่ตามหลอกหลอน และคำสัญญาที่ไม่อาจหลีกหนี เกมนี้คือภาพยนตร์ผจญภัยในรูปแบบเกมอย่างแท้จริง มุมกล้องทุกองศาถ่ายเหมือนหนังฮอลลีวูดระดับรางวัล ทุกฉากต่อสู้ ทุกบทสนทนาเต็มไปด้วยอารมณ์และน้ำหนัก ตั้งแต่การไล่ล่าบนหลังรถกลางเมือง ไปจนถึงฉากสุดท้ายที่ทำให้น้ำตาซึม Uncharted สี่ คือการปิดตำนานที่ทั้งยิ่งใหญ่และงดงามในเวลาเดียวกันครับ
Look, Nate, I'm gonna make you a one-time offer. Drop everything. Go home. Live your life. Or we can just end it right here.
There's gotta be another way. I need you on this one.
Tomb Raider Reboot Trilogy จากหญิงสาวธรรมดา สู่ลาล่าครอฟต์นักล่าสมบัติในตำนาน ซีรีส์ reboot นี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ของตัวละครที่เรารัก เรื่องราวของการเอาชีวิตรอด การเติบโต และการยืนหยัดต่อโชคชะตา ตั้งแต่เกาะลึกลับที่เต็มไปด้วยพิธีกรรมปีศาจจนถึงเมืองโบราณที่ซ่อนปริศนาและความตายอยู่ทุกซอกทุกมุม เกมนี้คือการผสมผสานระหว่างแอคชั่นกับดราม่าอย่างลงตัว กราฟิกสุดสมจริง รายละเอียดสิ่งแวดล้อมชวนขนลุก เสียงพากย์และอารมณ์ของลาร่าถ่ายทอดได้ถึงใจ ทุกบาดแผล ทุกลมหายใจ คือการก้าวจากเด็กสาว สู่ตำนานที่ยืนหยัดท้าทายโลกได้อย่างสง่างามครับ
I have to wonder.
Indiana Jones and the Great Circle ตำนานนักผจญภัยหมายเลขหนึ่งกลับมาอีกครั้ง Indiana Jones ในภาคใหม่ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากโรงหนัง ได้ทีม Machine Games จาก Wolfenstein มาปั้นอย่างพิถีพิถัน เราจะได้ออกล่าความลับของวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ เดินทางจากกรุงโรมไปจนถึงเทือกเขาหิมาลัย ผ่านฉากสำรวจ ปริศนา และการต่อสู้สุดระทึก กลิ่นอายหนังคลาสสิกผสมกับเทคโนโลยียุคใหม่ได้อย่างลงตัว และที่เด็ดสุดคือแฮร์ริสันฟอร์ดตัวจริงกลับมาให้เสียงพากย์ทำให้ทุกประโยค ทุกจังหวะในเกมนี้มีชีวิตเหมือนกำลังดูหนังอินดี้ภาคใหม่จริงๆครับ
Legend says that the Great Circle does have some power. Something about its geometry. A deeper force that connects these sites.
This is far beyond your understanding.
You don't know its power. I am the one unlocking it.
Marvel Spider-Man Miles Morales และ Marvel Spider-Man สอง นี่คือซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำให้เรารู้สึกเป็น Spider-Man จริงๆ ทั้งการเหวี่ยงใยไปทั่วมหานครนิวยอร์กที่งดงามเหมือนหลุดจากหนัง เกมจากทีม Insomniac พัฒนาให้ทุกภาคลื่นไหล มีชีวิตและเต็มไปด้วยหัวใจ ทุกฉากต่อสู้คือการเต้นรำของความเร็ว พลัง และความรับผิดชอบ ในภาค สอง เรายังได้สลับเล่นทั้งปีเตอร์ปาร์เกอร์และ Miles Morales สอง Spider-Man ที่ต่างแบกรับบาดแผลในใจ เนื้อเรื่องเข้มข้นอัดแน่นด้วยมิตรภาพ ความสูญเสีย และการไถ่บาป ทั้งเสียงดนตรี มุมกล้อง และบทสนทนา ล้วนส่งพลังเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ชั้นดี นี่คือเกมที่ทั้งแฟนมาเวลและคอหนังต้องลองด้วยตัวเองสักครั้งครับ
The hell's going on with Pete?
You're not yourself.
You want to join us?
He's here.
Lock down the whole building!
I know I can snap him out of this!
We can fight this together!
God of War และ God of War Ragnarok จากเทพเจ้าผู้เต็มไปด้วยความโกรธ กลายเป็นพ่อที่ต้องเรียนรู้การให้อภัยและยอมรับอดีตของตัวเอง God of War ภาคใหม่นี้ คือการเปลี่ยนตำนานให้ลึกและมีชีวิตยิ่งกว่าเดิม ทุกบทพูดระหว่างเครโทสและอาร์ทีเออุสคือบทสนทนาที่แทงใจ โลกนอร์สถูกสร้างอย่างงดงาม เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตและตำนานอันยิ่งใหญ่ ภาค Ragnarok ยิ่งระเบิดความอลังการให้ถึงขีดสุด ทั้งการต่อสู้กับเทพเจ้า เอฟเฟกต์และดนตรีที่สะเทือนหัวใจ นี่คือเกมที่ไม่ได้พูดถึงแค่สงครามระหว่างเทพ แต่มันพูดถึงความเป็นพ่อ ความสูญเสีย และการเติบโตได้อย่างงดงามที่สุดเลยครับ
Want war? All that blood on your hands, on your son's hands.
Fate only binds you if you let it. We will make our own destiny.
The Last of Us Part หนึ่ง และ สอง นี่คือซีรีส์ที่พิสูจน์แล้วว่าเกมก็สามารถเล่าเรื่องเข้มข้นได้เท่าภาพยนตร์ เรื่องราวของโจเอลและแอลลี่ ในโลกที่ความหวังถูกกลืนหาย แต่ยังเหลือความเป็นมนุษย์ให้เราจับต้องได้ในทุกการกระทำ ภาคแรกคือการเดินทางของสองคนต่างวัย ที่ผูกพันกันท่ามกลางความสิ้นหวัง ส่วนภาค สอง คือบทเรียนอันเจ็บปวดของความแค้นและการให้อภัย เกมเล่าเรื่องผ่านกล้องมุมต่ำแบบหนังจริง ทุกแววตา ทุกคำพูด เต็มไปด้วยน้ำหนักทางอารมณ์ เสียงกีตาร์เพียงหนึ่งสายก็สั่นสะเทือนหัวใจทั้งดวง The Last of Us ไม่ใช่แค่เกมครับ แต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่เราจะไม่มีวันลืมเลย
I really hope you make it.
Dina, watch out!
We don't let anybody stop us.
Come out and fight!
You should have killed me.
A Plague Tale Innocence และ Requiem นี่คือหนึ่งในซีรีส์เกมเนื้อเรื่องที่กินใจที่สุดในยุคปัจจุบัน เรื่องราวของสองพี่น้องอามิเซียและฮูโก ที่ต้องเอาชีวิตรอดในยุโรปยุคกลางที่ถูกกลืนด้วยกาฬโรคและฝูงหนูนับพัน เกมนี้ไม่เน้นความยิ่งใหญ่ แต่มันยิ่งใหญ่ในหัวใจของเรื่องราว เสียงพากย์ดนตรีและแสงเงา ถูกเรียบเรียงอย่างมีศิลป์จนทุกฉากให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูหนังดราม่าประวัติศาสตร์ ภาค Requiem ยกระดับทุกอย่างให้เข้มข้นขึ้น ทั้งภาพ แสง สี และตอนจบที่ทั้งเศร้าและงดงามในเวลาเดียวกัน มันคือเกมที่พิสูจน์แล้วว่า ความรักของครอบครัวแข็งแกร่งกว่าความตาย และยังอบอุ่นกว่าทุกไฟในสงครามด้วยครับ
Blessed be the mother! Leave it to me. Kill that girl!
Ignore them, Hugo!
Hellblade Senua's Sacrifice และ Senua's Saga นี่คือเกมศิลปะที่ใช้จิตใจเป็นเวที และความบ้าคลั่งเป็นบทนำ เรื่องราวของเซนัว หญิงนักรบที่ต้องเผชิญปีศาจในหัวของตัวเอง เสียงกระซิบจากรอบทิศทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนอยู่ในหัวเธอจริงๆ Hellblade ถ่ายทอดความเจ็บปวดและความงามในเวลาเดียวกัน ด้วยเทคนิคเสียง ทรี ดี และการแสดงสีหน้าที่สมจริงระดับภาพยนตร์ ภาค Senua's Saga ยิ่งยกระดับภาพ Unreal Engine ห้า ให้ทุกหยาดน้ำตาและลมหายใจดูจริงจนขนลุก นี่ไม่ใช่เกมแอคชั่นธรรมดา แต่มันคือการเดินทางทั้งจิตวิญญาณที่ทั้งหลอน สวยงาม และตรึงหัวใจยิ่งกว่าภาพยนตร์เรื่องใดครับ Alan Wake สอง การกลับมาของเกมสยองระดับตำนานที่ถูกยกระดับให้เหมือนหนังรางวัล Alan Wake สอง คือการผสมผสานระหว่างเกมและภาพยนตร์ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะได้สลับเล่นระหว่างอลัน นักเขียนผู้ติดอยู่ในโลกแห่งเงามืด และซากา นักสืบหญิงที่ออกตามล่าความจริงในโลกแห่งแสง ตัวเกมใช้เทคนิคภาพคนจริงผสม ซี จี อย่างลื่นไหล จังหวะเล่าเรื่องเหนือชั้น ราวกับหนังสยองจากสตูดิโอ เอ ทเวนตี้โฟร์ ทุกฉากถูกจัดวางเหมือนการตัดต่อหนังศิลป์ทั้งน่ากลัว น่าหลงไหล และชวนตั้งคำถามถึงความจริงของมนุษย์ นี่คือประสบการณ์ที่ทั้งเล่นได้ และดูได้พร้อมกันอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ
I brought you the Heart Witch. Show me the terror.
Show me the terror.
Silent Hill สอง Remake ตำนานสยองขวัญระดับโลกที่กลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง ด้วยพลังของ Unreal Engine ห้า ที่ยกระดับภาพ แสง และเสียงจนเหมือนจริง เราจะได้ติดตามเรื่องราวของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ชายผู้ได้รับจดหมายจากภรรยาที่ตายไปแล้วนำเขากลับสู่เมือง Silent Hill เมืองที่เต็มไปด้วยหมอก ความลึกลับ และปีศาจที่เกิดจากบาปในใจของตัวเอง ทุกก้าวที่เดินคือแรงกดดันทางจิตใจ ทุกเสียงสะท้อนคือความกลัวที่คืบคลาน รีเมคนี้ยังคงจิตวิญญาณของต้นฉบับไว้อย่างสมบูรณ์ แต่ขับอารมณ์ให้เข้มขึ้นทุกวินาที ทั้งสยอง ทั้งเศร้า และงดงามจนเจ็บหัวใจ นี่คือ Silent Hill ที่โลกไม่ลืมครับ
It doesn't matter if you're smart, dumb, ugly, pretty. It's all the same once you're dead. And a corpse can't laugh!
Stay with me.
Resident Evil สอง และ สี่ Remake สอง ตำนานสยองของ Capcom ที่ถูกชุบชีวิตใหม่ให้กลายเป็นหนังแอคชั่นสุดมัน Resident Evil สอง พาเรากลับสู่ Raccoon City เมืองที่กลายเป็นฝันร้ายกลางพายุของซอมบี้ ส่วน Resident Evil สี่ ยกระดับทุกอย่างด้วยมุมกล้องใหม่ กราฟิกโหด รายละเอียดจัดเต็ม และบรรยากาศที่ตึงเครียดทุกวินาที เกมนี้ผสมความสยองกับความมันได้อย่างลงตัว จากการหนีตายสุดระทึก ไปจนถึงฉากต่อสู้ที่เท่ระดับหนังฮอลลีวูด ตัวละครมีมิติเต็มไปด้วยอารมณ์และพลังในทุกคำพูด นี่คือมาตรฐานใหม่ของการรีเมคเกมที่สมบูรณ์แบบที่สุด และเป็นการคืนชีพที่ทำให้ทั้งแฟนเก่าและผู้เล่นใหม่ต้องหลงรักอีกครั้งครับ
Ready to die, rookie. This time, it has to be different.
Final Fantasy เจ็ด Remake และ Rebirth ตำนาน เจ อาร์ พี จี แห่งยุคที่กลับมาในรูปแบบเกมฟอร์มยักษ์เต็มตัว เรื่องราวของ Cloud Strife และการต่อสู้กับโชคชะตาที่ไม่มีใครลิขิตได้ Remake และ Rebirth ไม่ได้แค่สร้างใหม่ แต่ตีความใหม่ เพื่อขยายโลกของ Final Fantasy ให้ลึกขึ้นและเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ทุก cutscene คือผลงานศิลป์ระดับโรงหนัง ทุกเสียงเพลงคือความทรงจำที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ภาค Rebirth ยังเพิ่มระบบต่อสู้และการสำรวจที่หลากหลาย พาเราออกเดินทางสู่โลกกว้างที่ทั้งงดงามและโหดร้าย นี่ไม่ใช่แค่การรีเมคครับ แต่มันคือการเกิดใหม่ของตำนานที่ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่จะไม่มีวันลืมเลย
Here for you.
Horizon Zero Dawn และ Forbidden West ในโลกอนาคตที่ธรรมชาติกลืนกินอารยธรรมมนุษย์ เอลอย หญิงสาวผู้เกิดมาพร้อมปริศนาในสายเลือด ต่อออกเดินทางท่ามกลางผืนดินที่เหล่าจักรกลครองอำนาจ ทั้งสองภาคคือการผจญภัยไซไฟระดับภาพยนตร์ ภาคแรกพาเราไปค้นหาความจริงของโลกเก่า ส่วน Forbidden West ยกระดับทุกอย่างขึ้นอีกขั้น ตั้งแต่กราฟิกสุดสมจริง แสง สี ไปจนถึงแอนิเมชันที่ละเอียดราวกับหนังฮอลลีวูด ทุกฉากคือการปะทะระหว่างเทคโนโลยีและธรรมชาติ ระหว่างอดีตกับอนาคตที่สูญหาย นี่คือเกมที่ทั้งยิ่งใหญ่ อบอุ่น และสะเทือนอารมณ์ในเวลาเดียวกัน แอลลอยไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่เพื่อหาความหมายของการเป็นมนุษย์ด้วยครับ
Whatever comes, I will be ready.
Ghost of Tsushima นี่คือบทกวีของซามูไรที่งดงามและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เราจะได้สวมบทเป็นจินซาไกซามูไรคนสุดท้ายแห่งเกาะซึชิมะ ผู้ต้องเลือกระหว่างเกียรติแห่งนักรบ หรือการทำลายกฎเพื่อปกป้องผู้คน ทุกเฟรมในเกมนี้สวยเหมือนภาพยนตร์ของอากิระคุโรซาวะ ทั้งแสงแดดลอดผ่านใบไผ่ ใบไม้ร่วงในสายลม และเลือดที่เปื้อนผืนดิน เนื้อเรื่องเข้มข้น ถ่ายทอดความขัดแย้งในใจคนได้อย่างทรงพลัง กราฟิก แสงเงา และเสียงดนตรีญี่ปุ่นขับกล่อมจนขนลุก นี่ไม่ใช่แค่เกมซามูไรครับ แต่มันคือภาพยนตร์ศักดิ์ศรีและการเสียสละที่ทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าวิญญาณนักรบอย่างแท้จริง Red Dead Redemption สอง โลกตะวันตกกำลังล่มสลาย และนี่คือเรื่องราวของคาวบอยคนสุดท้าย เราจะได้สวมบทเป็นอาเธอร์มอร์แกน ชายผู้ใช้ชีวิตระหว่างบาปความรักและการไถ่โทษ เกมนี้เล่าเรื่องด้วยจังหวะช้าแต่ส่งพลังทุกวินาที บทสนทนา แววตา และเสียงลมในทุ่งหญ้า ล้วนเต็มไปด้วยชีวิต Red Dead Redemption สอง ไม่ได้เร่งรีบ แต่มันให้เวลาเรารู้สึกครับ ทุกการตัดสินใจมีผล ทุกแสงอาทิตย์ตกดินมีความหมาย นี่คือเกมที่เปลี่ยน Open World ให้กลายเป็นภาพยนตร์ชีวิตที่งดงามที่สุด เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่พยายามทำสิ่งถูกต้องในโลกที่ผิดมาตลอดครับ The Witcher สาม Wild Hunt นี่คือเกมที่เปลี่ยนมาตรฐานของการเล่าเรื่องในโลกแฟนตาซีไปตลอดกาล เรื่องราวของ Geralt of Rivia นักล่ามอนสเตอร์ผู้เงียบขรึม ที่ใช้ดาบและสติปัญญาเดินท่ามกลางความขัดแย้งของมนุษย์กับปีศาจทุกภารกิจในเกมนี้มีเรื่องราวของมันเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยชาวบ้านธรรมดา หรือการล่าปีศาจในตำนาน บทสนทนาอันคมกริบผลลัพธ์ของทุกการตัดสินใจส่งผลจริงต่อโลก กราฟิกงดงาม ดนตรีขลัง และตัวละครมีมิติราวกับหนังมหากาพย์ยุโรป The Witcher สาม คือเกมที่พิสูจน์แล้วว่าวิดีโอเกมสามารถเล่าเรื่องได้ลึกซึ้งและมีชีวิต ไม่ต่างจากภาพยนตร์รางวัลออสการ์เลยแม้แต่น้อยครับ
I will find her. Or someone who knows what happened to her.
Who are you?
You know who I am.
A legend cannot be killed, can it?
The Wild Hunt'll be here soon.
Batman Arkham Series ถ้าอยากรู้ว่าการเป็นแบทแมนมันรู้สึกยังไง ซีรีส์นี้จะตอบคุณทุกอย่างครับ ตั้งแต่ Arkham Asylum ไปจนถึง Arkham Knight เกมนี้พาเราจมดิ่งลงสู่จิตใจของอัศวินรัตติกาลอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทั้งความดิบเศร้า และความโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากฮีโร่ ระบบต่อสู้ลื่นไหล ฉากตัดต่อเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ระดับโลก พร้อมเสียงพากย์ของเควินคอนรอยที่กลายเป็นตำนานตลอดกาล ทุกช่วงเวลาในเกมคือการสลับระหว่างความยิ่งใหญ่ของฮีโร่กับความเปราะบางของมนุษย์ได้อย่างลงตัว Batman Arkham คือซีรีส์ที่พิสูจน์ว่าเกมซูเปอร์ฮีโร่สามารถลึก มีชั้นเชิง และขับอารมณ์ได้ไม่แพ้หนังของโนแลนเลยแม้แต่นิดเดียวครับ Joker's loose.
I feel I should thank you. Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman.
Black Myth Wukong หนึ่งในเกมที่โลกทั้งใบจับตามองมากที่สุดแห่งปี และเป็นการตีความไซอิ๋วที่อลังการเกินคำบรรยาย เราจะได้สวมบทเป็นเฮ่งเจียในโลกที่เต็มไปด้วยเทพ ปีศาจและศึกเหนือจินตนาการ กราฟิกสมจริงจนแทบแยกไม่ออกว่าเป็นเกมหรือหนัง ทุกท่วงท่าการต่อสู้คือศิลปะ ทุกฉากคือความยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณตะวันออก แสง เงา และเสียง ถูกจัดเรียงอย่างปราณีตเหมือนภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่นั้น คือเรื่องราวของความแค้น การปลดปล่อย และการไถ่บาป Black Myth Wukong คือเกมที่ยกระดับวงการเกมเอเชียสู่เวทีโลก และพิสูจน์ว่าศิลปะจากตะวันออกก็สามารถสะกดโลกได้ไม่แพ้ฮอลลีวูดครับ Stellar Blade นี่คือเกมแอคชั่นไซไฟที่ทั้งสวย ดุดัน และเต็มไปด้วยหัวใจ ผู้เล่นจะได้สวมบทอีฟ นักรบหญิงจากอวกาศ ที่ต้องลงมายังโลกที่ล่มสลาย เพื่อกอบกู้เผ่าพันธุ์มนุษย์จากสิ่งมีชีวิตปริศนา กราฟิกระดับ Next Gen ทำให้ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนภาพยนตร์ ซี จี ฟอร์มยักษ์ ทั้งใบหน้า แสงเงา และการเคลื่อนไหวที่สมจริงสุดขีด แต่สิ่งที่ทำให้ Stellar Blade พิเศษกว่าเกมอื่น คือหัวใจของเรื่องที่พูดถึงความหวัง การให้อภัย และการมีชีวิตอยู่ มันไม่ใช่แค่เกมต่อสู้สุดมัน แต่มันคือการเดินทางของจิตใจที่ทั้งตื่นเต้น ซึ้ง และสะเทือนอารมณ์ไปพร้อมกันในเวลาเดียวครับ
Free of suffering.
You're leaving to do something important, right?
This one won't be easy either.
No one has ever made it back alive.
All I ask is you give us hope.
May your memories live on.
May your memories live on.
May your memories live on.
Forever. Is this what Adam was talking about? We have to go down.
You can't come back from this!
This is what I was born to do.
Detroit Become Human ถ้าอยากรู้ว่าความเป็นมนุษย์แท้จริงหมายถึงอะไร เกมนี้มีคำตอบครับ ผลงานจาก Quantic Dream ที่เล่าเรื่องของ Android สาม ตัว ซึ่งค่อยๆ เริ่มมีจิตสำนึก ความรัก และความเจ็บปวด ในโลกที่มนุษย์มองพวกเขาเป็นเพียงเครื่องจักร ทุกทางเลือกที่คุณทำจะเขียนเส้นทางชีวิตของแต่ละตัวละคร ราวกับคุณกำลังเป็นผู้กำกับหนังอยู่จริงๆ การแสดงของนักแสดง motion capture สมจริงจนจับใจ เพลงประกอบสะเทือนอารมณ์ และบทสนทนาที่ชวนคิด Detroit Become Human คือภาพยนตร์ interactive ที่ทั้งลึกและอบอุ่นจนหลายคนต้องกลับมาทบทวนว่าใครกันแน่ที่เป็นมนุษย์ตัวจริงครับ
Now it's time to make my choices, to decide who I will be.
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. My mission is to stop the Deviants. That's what I was designed to be. But what I do now is up to you.
Silent Hill F บทใหม่ของตำนานเมืองหลอนที่เปลี่ยนฉากมาสู่ญี่ปุ่นยุคโชวะ ครั้งนี้ความสยองไม่ได้มาจากเสียงกรีดร้อง แต่มาจากความเงียบที่กัดกินหัวใจ เรื่องราวของฮินาโกะหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับหมอกลึกลับ และความจริงสุดบิดเบี้ยวที่ค่อยๆเปิดเผยท่ามกลางดอกไม้สีเลือด เกมใช้สไตล์ภาพแบบหนังญี่ปุ่นยุค แปดสิบ ยังมีชั้นเชิงทั้งการใช้สีแดง ขาว แสงเงาหนักแน่น และ sound design ที่บีบหัวใจสุดขีด ทุกเฟรมให้ความรู้สึกเหมือนดูหนังสยองศิลป์ระดับรางวัล Silent Hill F ไม่ได้แค่ทำให้เรากลัวครับ เพราะความสยองที่สุดคือความจริงในใจของมนุษย์เอง มันไม่ใช่แค่เกมหลอน แต่มันคืองานศิลปะด้านความกลัวที่สวย งดงาม และน่าขนลุกในเวลาเดียวกันครับ
今日を超えてまだ生き残っていることがあるのなら、お姉ちゃんや彼のためにもあなたを殺すからね。
Ghost of Yotei นี่คือเกมซามูไรที่ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นหนังมากกว่าเล่นเกมจริงๆ Ghost of Yotei พาเราย้อนกลับไปยังปี หนึ่งพันหกร้อยสาม บนเกาะเอโซหรือฮอกไกโดในปัจจุบัน ดินแดนแห่งหิมะ สายลมและเลือด เราจะได้สวมบทเป็นอาสึนักรบหญิงที่ต้องกลายเป็นโอนเรียว เพื่อล้างแค้นให้ครอบครัวที่ถูกสังหารในวัยเด็ก เป้าหมายของเธอคือการตามล่าหกอสูรโยเทศัตรูผู้ทรงอิทธิพลที่เป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด เกมให้อิสระในการเลือกเป้าหมาย ไม่ต้องเรียงลำดับ และทุกการต่อสู้จะเปลี่ยนแปลงอสึทั้งภายนอกและภายใน สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือโหมดภาพยนตร์ขาวดำสไตล์คุโรซาวะ ที่จำลองอารมณ์หนังซามูไรยุคทองได้สมบูรณ์แบบ Ghost of Yotei ไม่ได้พูดถึงแค่การแก้แค้นครับ แต่มันคือการเยียวยา ยอมรับ และการเผชิญหน้ากับชะตากรรมอย่างงดงามที่สุดครับ
I found something new to live for.
Death Stranding สอง On the Beach จากมันสมองของฮิเดโอะ โคจิมะ กลับมากับภาคต่อสุดเหงา ที่ทั้งลึกลับ ลึกซึ้ง และสะเทือนใจยิ่งกว่าภาคแรก เราจะได้กลับมารับบทเป็นแซม ในโลกที่ความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนกำลังพังทลายอีกครั้ง และ The Beach กลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย ทุกหยดฝน ทุกเสียงคลื่น มีน้ำหนักทางอารมณ์ เพลงประกอบและบรรยากาศชวนให้เราจมอยู่ในความเงียบเหงาที่งดงาม Death Stranding สอง ไม่ใช่เกมที่เล่นเพื่อชนะครับ แต่มันคือบทกวีแห่งความสัมพันธ์ที่สื่อผ่านการเดินทาง และเป็นประสบการณ์ชีวิตที่คุณจะไม่มีวันลืมแม้เครดิตสุดท้ายจะจบลงครับ
Sam, you're here.
และทั้งหมดนี้คือ ยี่สิบสาม เกมที่ไม่ได้เป็นแค่เกม แต่มันคือภาพยนตร์ที่มีชีวิตที่เรามีสิทธิ์เลือกตอนจบของตัวเอง บางเกมทำให้เรายิ้ม บางเกมทำให้เราน้ำตาซึม และบางเกมทำให้เราเงียบไปครู่หนึ่ง เพื่อคิดถึงความเป็นมนุษย์ที่ยังเหลืออยู่ในใจเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นสายแอคชั่น แฟนตาซี หรือดราม่าหนักหัวใจ เกมเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่าศิลปะของการเล่าเรื่องไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนจอหนัง แต่มันเติบโตอยู่ในโลกของเกมด้วย ถ้าคุณมีเกมที่รู้สึกเหมือนดูหนังอยู่ในดวงใจ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่ามันคือเกมไหน และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง WonTer เพื่อไม่พลาดเกมใหม่ที่ทั้งสวย ทั้งอิน และมีความหมาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ดูจนจบ สวัสดีครับ
Last night I was dreaming out loud. California sun was making my eyes dry. Next year in the winter, let's give it a try. I'll keep on dreaming out loud tonight. Summer's over.